เราชนะใครชนะ ผมนี่งงจริงๆนะครับ ประชาชนต้องการเงินสด เสียงประชาชนร้องไปที่นายก
ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลย
นะครับ ขอเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ไหม ใครเห็นด้วยโปรดเม้นว่าเห็นด้วยขอเป็นเงินสด พร้อมกับเหตุผล แล้วมาดูคลิปนี้กันนะครับผม ข่าว 3 ทีวีขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ซึ่งตอนนี้มีประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คนละครึ่งนะครับ คนที่เที่ยวด้วยกันแอปเป๋าตรงเป๋าตังอะไรเนี่ยต่างๆนานาเนี่ยทักเข้ามาในช่องข่าว 3 ทีวีเป็นจำนวนเยอะมากนะครับผม แล้วก็ทั้งเพจ YouTube Facebook แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ซึ่งข่าว 3 ทีวีตอบไม่ไหวนะครับผม ก็เลยต้องอ่านและรวบรวมมาจับใจความได้เป็นเรื่องเดียวก็คือเราชนะ ประชาชนร้องขอเงินสดจากรัฐบาล เพราะมันเป็นความจำเป็นจริงๆนะครับ จะให้ประชาชน ใช้เงินรูดซื้อสินค้าอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ ความจริงแล้ว การเยียวยาที่ถูกจุดก็คือการให้เงินสดนะครับ มาดูทำไมถึงต้องพูดอย่างนี้นะครับ นะครับ เข้าเรื่องกันนะครับผม ก่อนอื่นผมขอตั้งคำถามสักเล็กสักน้อยนะครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ใครอยากได้เงินสดนะครับรูดซื้อของนะครับ หรือ ใครอยากจะได้ เป็นเงินใน G-Wallet หรือว่าแอปเป๋าตังนะครับ มีอยู่2ประเภทก็คืออยากได้เงินสดกับแอปเป๋าตังแล้วก็รูดซื้อสินค้านะครับ ใครอยากได้เงินสดช่วยกันเม้นเยอะๆนะครับ ว่าอยากได้เงินสดพร้อมกับเหตุผลเพราะอะไรนะครับผม และแชร์คลิปนี้ออกไปให้ถึงหูถึงตารัฐบาลนะครับผม อย่างน้อยมันต้องมีคนในรัฐบาลเข้าผ่านมาเห็นบ้างแหละ การดราม่าสังคมนะครับ ประชาชนอยากได้เงินสดในการเยียวยาครั้งนี้ เหมือนกับเรา ผิดหวังครั้งแรกไม่ว่ากันนะครับ เราไม่ทิ้งกันเห็นใจประชาชนนะ เพราะว่าครั้งแรกได้ 5,000 นะครับ แต่ครั้งนี้ได้ 3,500 ก็ไม่ว่าอะไรนะครับผม แต่ปรากฏว่าไม่ใช่เงินสดอีกนะครับ ผิดหวังไปใหญ่นะครับผม ดูเสียงจากประชาชนร้องเข้ามานะครับ เยอะมากนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปทีละกลุ่มทีละอย่างทีละบทความก่อนนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่ารัฐบาลเขาให้อะไรบ้างนะครับ เราชนะรับเงินทางไหนบ้างนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณรูปภาพจากกรมประชาสัมพันธ์นะครับผมเขต1นะครับผมกลุ่มที่1นะครับผมก็คือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็คือไม่ต้องลงทะเบียนนะครับได้เลยนะครับ ได้สัปดาห์ละ700นะครับผม10 สัปดาห์เริ่มโอนตั้งแต่วันที่5 กุมภาพันธ์ 64 เป็นต้นไปนะครับผมประเด็นคือ 3,500 เนี่ยไม่ได้ให้เต็มเลยนะโอ้โห ไปเอาที่เขาอีกอะ บอกว่าโอนให้ไปแล้ว เงินพิเศษ500แล้วก็เงินเดิมอีก200 300น่ะเป็น700 800อ้าวผมนี่มึนเลยนะครับ ไหนบอกว่าเงินพิเศษ500นั้นเป็นเงินของขวัญปีใหม่ไงนะครับสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนน่ะ ไหนคุณบอกว่าเป็นเงินของขวัญปีใหม่นะครับ ผมมีคลิปนะ ที่พูดว่าเติมเงินพิเศษให้500เป็นของขวัญปีใหม่เนี่ย โฆษกรัฐบาลอะไรต่างๆก็โพสต์ก็อะไรเยอะแยะนะครับ ก็คือผมรู้สึกผิดหวังนะตรงเนี้ยเพราะว่า ไม่ให้เงินสดไม่พอยังมาหักเล็กหักน้อยจากบัตรคนจนนะครับ คนจนนี่คือคนที่น่าเห็นใจที่สุดในตอนนี้นะครับ ผมก็คนหนึ่งคนที่เป็นคนจนนะครับผมไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวคุยกันยาวนะครับเรื่องที่2ก็คือผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งนะครับคุณสมบัติตามเกณฑ์นะครับ ก็คือเช็คสิทธิ์ตัวเองเนี่ยวันที่5นะครับผม5พฤษภานะครับ64นะครับที่ www.raochana.com นะครับ อันนี้ก็ยังพอรับได้นะครับ แล้วก็เงินจะเข้าไปในวันเข้าทุกสัปดาห์นะครับไม่ได้ให้เป็นก้อนเลยนะให้เป็นรายสัปดาห์นะ7สัปดาห์นะครับผม สัปดาห์ละ 1,000 นะครับผมเริ่มโอนตั้งแต่วันที่18กุมภาพันธ์64เป็นต้นไปนะครับ ทำไมต้องเช็คสิทธิ์นะครับเพราะว่าคนละครึ่งเนี่ยบางคนเป็นข้าราชการบางคนเป็นมาตรา33นะครับแต่ถ้ามาตรา33รายได้ไม่ถึงเกณฑ์มีบัตรคนจนก็อาจจะได้อยู่นะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับเช็คสิทธิ์ได้ในวันที่5กุมภาพันธ์เดี๋ยวผมจะลงคลิปสอนอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็กลุ่มที่3ก็คือผู้ลงทะเบียนใหม่นะครับ เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่8กุมภาพันธ์นะครับที่ www.raochana.com นะครับที่แอปเป่าตังนะครับผมช่องทางการรับเงินแอปเป่าตังนะครับ แล้วก็จ่ายเป็นรายสัปดาห์เหมือนกันนะครับ7สัปดาห์สัปดาห์ละ 1,000 เริ่มโอนตั้งแต่วันที่18 64นะครับเหมือนกันนะครับ อันนี้คือผมไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะครับเป็นเสียงประชาชนที่ผมรวบรวมมาในคลิปนี้นะครับอยากจะฝากถึงนายกนะครับผมขอให้ทุกคนช่วยกันแชร์ช่วยกันเม้นต์นะครับให้ไปถึงรัฐบาลหน่อยครับในคลิปนี้นะครับถ้าถึงรัฐบาลจะดีมากนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมคัดเสียงประชาชนมาแล้วยังไม่รวมทั้ง YouTube Facebook นะครับเยอะมากนะครับผมคัดมาบางส่วนเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้ามาทั้งหมดเนี่ยอ่านเป็นเดือนก็ไม่หมดนะครับผมจะยกตัวอย่าง ย่อยๆแล้วกันนะครับผม นะครับก็ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์1คอมเมนต์นะผมขอบอกก่อนที่ผมปิดชื่อไว้ผมกันดราม่าไม่อยากจะให้เขาไปโดนทัวร์ลงนะครับ คนแรกนะครับที่มาเม้นนะครับก็บอกว่าเขาได้โทรสอบถามแล้วในบัตรคนจนเนี่ยจะมีเงินเข้าวันที่5กุมภาพันธ์จริงนะครับยืนยันว่ารูดซื้อสินค้านะครับไม่ใช่เงินสดแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็เห็นใจนะครับผม คนที่2นะครับ เงินตั้ง 7,000 ไม่รู้จะเอาไปรูดอะไรของกินอะไรนักหนามากมายขนาด นั้น แต่ถ้าได้เป็นเงินสดสามารถเอาไปซื้อของใช้อย่างอื่นที่จำเป็นได้ประโยชน์มากกว่านะครับอันนี้ก็ได้เห็นใจนะ นะครับ อันนี้2กลุ่มนี้เป็น2กลุ่มที่ดีมากเลยครับเป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นมานะครับไม่ว่าเป็นเราชนะเราไม่ทิ้งกัน ไทยชนะนะครับอยู่ในนี้หมดสอบถามคนละครึ่ง กระเป๋าตังค์ทุกอย่างอยู่ใน2กลุ่มนี้เลยนะครับเป็นกลุ่มใหม่ที่ตั้งขึ้นมานะครับลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ จะมีเสียงสะท้อนจากประชาชนเป็นประชาชนจริงๆเสียงสะท้อนจริงๆนะครับว่าต้องการอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าคิดแทนประชาชนนะครับกดเข้าไปดูใน2กลุ่มนี้ได้เลยนะครับ สมาชิกนะครับเยอะพอสมควรนะครับ อยากรู้ว่าประชาชนต้องการอะไรให้กดเข้าไปดูในกลุ่มนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็คัดมาบางส่วนแล้วนะครับก็คือเม้นแรกนะครับผม การเยียวยาคือการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยกำลังได้รับความเดือดร้อนวิธีการเยียวยานั้นต้องช่วยเหลือตรงประเด็นความเดือดร้อน ต้องการที่ประสบภัยนะครับ ครั้งนี้การเยียวยานะครับผู้ประสบภัยหรือว่าผู้ได้รับการเดือดร้อนเนี่ยเขาต้องการเงินสดมากกว่าที่จะไปรูดซื้อสินค้า นะครับ การเยียวยาผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้แต่จะให้แค่รูดซื้อสินค้าเท่านั้น มันไม่ไหวจริงๆมันเยอะนะครับอย่าง 7,000 บาทเนี่ยถ้าบ้านนึงได้ ถ้าบ้านหลังนึงเนี่ยอาศัยอยู่ด้วยกัน10คนเนี่ยถ้าได้เยียวยาครั้งเนี่ย โอ้โห10คน 7,000 นะครับไม่เป็น 70,000 รูดซื้อของอย่างเดียวนี่ ร้านค้ารวยเละนะครับผม แล้วเอาของมากองเต็มบ้านเนี่ย แต่ก็ยังดีนะครับดีกว่าไม่ได้อะไรนะ นะครับอันนี้ก็คือคอมเมนต์บางส่วนนะครับจากกลุ่มนะครับผม เงินสดนะครับผม เงินสดให้ดีที่สุดให้เขาไปเลย จะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของเขา จะจ่ายค่าบ้านค่าไฟค่าน้ำก็สิทธิของเขาผมว่าดีกว่าจ่ายแบบนี้ ได้โปรดเปลี่ยนเป็นเงินสดเถอะประชาชนกำลังเดือดร้อน ก็ไม่เข้าใจบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ200 300สำหรับรูดซื้อของทุกเดือนอยู่แล้วเพียงแค่เพิ่มมา500บาทไหนบอกว่าเป็นของขวัญปีใหม่ แต่ทำไมเยียวยาโดนหักไป802เดือนโอ้โห ช้ำใจนะนี่คือเสียงจากประชาชนจริงๆนะครับขอให้ฝากถึงนายกด้วยนะครับ ลองเข้ามาอ่านดูนะครับคอมเมนต์หรือว่าโพสต์ของประชาชนเนี่ยนะครับ นะครับ ลองอ่านดูอีกทีนะ ช่วยจ่ายเงินสดมาเถอะพวกเราก็ใช้เงินสดเหมือนกันค่ะ ต้องใช้เงินไปหาหมอต้องจ่ายค่าเช่าห้องอีก เราชนะไม่จ่ายเงินสดนะจ๊ะค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าเช่าค่าร้าน หากันเอง จุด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  นะครับ ใครอยากได้เงินสดมารวมกันตรงนี้นะครับผมโอ้โหปรากฏว่ามีคนมาเม้น600กว่าเม้นนะครับ เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆนะครับผม แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งนะครับผมถ้าคุณจะแจกเราแบบนี้ขอให้เปิดใช้เซเว่นโลตัสบิ๊กซี ได้ซื้อสินค้าอย่างอื่นบ้างนะไม่ใช่แต่ซื้อของแห้งมาม่าปลากระป๋อง บางทีทุกคนก็อยากซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่บ้างผักสดนะเพื่อนๆว่าไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นจากประชาชนนะครับ อันนี้มันจะเยอะเกินละผมแนะนำว่าอยากรู้ให้ไปอ่านเองดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมคัดมาบางส่วนนะครับผมก็คือทุกคนทุกคอมเมนต์เนี่ยขอเงินสดหมดนะครับเขาไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งสบายแล้วนะครับค่าน้ำค่าไฟไปหากู้เอาเองเด้ออันนี้ก็เกินไปนะครับผม นะครับ ขอย้ำนะครับผมถ้าใครอยากได้เงินสดนะครับช่วยกันเม้นว่าอยากได้เงินสดนะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ เม้นด้วยเหตุผลนะครับว่าอยากได้เงินสดเพราะอะไรนะครับเผื่อมันไปเตะตารัฐบาลเขาจะหยิบยกตรงนี้เข้าไปที่ครม.เผื่อเขาเปลี่ยนใจนะครับอาทิตย์นึงเนี่ยเปลี่ยนใจเป็นเงินสดเนี่ยผมว่าเขาถ้าเขาจะทำจริงๆเนี่ยเขาทำได้นะครับแต่ผมคิดไปคิดมาการที่เขาแจกเงินแบบนี้มันก็ยังดีกว่าที่เขาจะไม่ให้นะครับก็คือกำขี้ดีกว่ากำตดนะครับ ได้รูดซื้อสินค้ายังดีนะครับดีกว่าไม่ได้สักบาทนะครับแต่ถ้าได้ถามว่าได้เงินสดมันดีไหมมันก็จะดีกว่านี้แน่นอนนะครับผม ขอเป็นเงินสดดีกว่านะครับฝากถึงนายกด้วยนะครับเสียงจากประชาชนร้องลุงตู่นะครับผม ใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบยกคำถามของท่านมาออกอากาศในคลิปหน้านะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3TV เอาไว้ด้วยนะครับผมทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลย